Quyết định dứt điểm ở góc hẹp chứ không phải là đường căng ngang cho đồng đội. Đó là cơ hội đầu tiên sau khi vào sân của Siros Chatthong. Chúng ta thấy được sự khác biệt chênh lệch rất. Vừa rồi là một hình ảnh khá hài hước. Phải theo pha bóng này, trọng tài chính điều khiển trận đấu ông Muhammad Umar. Một chuyển rất tốt lên phía trên cho Siros Chatthong. Qua đây, tỷ số là ba không. Một pha xử lý và dứt điểm tốt ở góc hẹp của Siros Chatthong. Chúng ta cùng xem lại dấu ấn của Jorge Santos. Ngay sau khi vào sân đã thực hiện một đường chuyền dài rất tốt về phía trên dành cho Siros Chatthong. Và tiền đạo mang số chín này thay vì thực hiện đường căng ngang để cho Saragut thực hiện cú dứt điểm thì anh đã quyết định.
สิโรจน์กับธีรศิลป์อยู่มาเลยเอ้าเข้าประตูครับโอ้โห
เอาเข้าประตูเองครับทำเข้าประตูเองครับ
โอ้โห
ซีโร่จังหวะนี้โฉบเข้าไปชาร์จนะครับ
นั่น ดูว่าโดนสิโรจน์หรือว่าโดนกองหลังเขานะครับเอาครับมาแล้วครับนี่ครับกล้องจับมาที่เลสซาลูมูแบ็กซ้ายเขาบีบมานะครับ
ครับ นี่ครับกล้องจับไปที่ แบ็กซ้ายครับ เดี๋ยวดูครับว่าจังหวะที่ธีรทรครับเปิดเข้าไปได้ กดดันมากๆนำแล้วนะครับ เอาแล้วครับ ดูอีกครั้งครับสวยมากครับจังหวะที่ชนาธิปสกิดให้ธีรทรเห็นแล้วเปิดเข้าไปซีโร่ชาร์จไม่โดนเตะแป๊กเข้าประตูตัวเองครับเป็นเบอร์สิบหกครับฟาสลุดดินครับ
เป็นเบอร์สิบหกนะครับ ดูครับ
ฟาสลุดดินเตะผิดเหลี่ยมแม่มาโดนซีโร่ครับโอ้โห
โอ้มากระดอนครับ มากระดอนสีโรจน์ โอ้ สกัดมาโดนสีโรจน์เข้าประตูนะครับ
ดูอีกครั้งครับชัดๆว่า สกัดมาโดนซีโร่ครับ
อ้าวถือว่าทำประตูนะครับ จังหวะสุดท้ายโดนสีโรจน์เข้าประตูอานี่ชัดเลยครับอันนี้ชัดแน่นอนนี่แหละครับนี่ครับโอ้โห
ครับ นั่นแหละครับโดนซีโร่เข้าครับโอ้
ผ่านนาทีเดียวครับหลอกจะไหลแล้วไหลอ้าวอ้าวสีโรจน์ขวายิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้
เรียบร้อยครับสีโรจน์ฉัตรทองครับ
สุดๆครับแม่
สีโรจน์ฉัตรทองครับ
ชนะทิพย์ ต้องชมชนะทิพย์แล้วก็มี
หลอกอยู่สี่คนครับ
ธีรทรวิ่งอ้อมไปนะครับแล้วไม่จ่ายโอ้โห
โอ้โหประตูนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ
สุดๆ
โอ้โหปั่นได้สวยครับอ่านี่
โอ้คมมากครับลูกนี้คมกริบชาชนะทิพย์ครองบอลแล้วดูธีรทรเติมนะครับไม่ให้นะครับ
ครับ ไม่ให้ สามคนครับแล้วจ่ายลอดขามาแต่งครั้งหนึ่งแล้วปั่นครับโอ้โหเด็ดขาดมากครับ
โอ้ยลอดขา จ่ายคมจริงเฉียบขาดนะครับ
โอ้โหนี่โค้งอ้อมตัวมาด้วยนะครับอ้อมกองหลังมาด้วยครับ
มาถือว่าสมบูรณ์แบบครับนะครับลูกนี้ สมบูรณ์แบบมากโอ้โห
ได้มาเร็วนะครับโค้ชเทิร์ครับ
ครับลูกนี้ถือว่าต้องชมชนาธิปว่าฉลาดมากเวลาจ่ายบอลใจ
จ่ายลอดขาเลย
ลอดขาเลยนะครับแล้วก็คือจังหวะ